กูนี่กูไก่ นี่
แล้วก็เหยาะน้ำปลา จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะพอแล้วลูกพอแล้วลูกนี่ ตำโอ้ละเอียดแล้วละเอียดแล้วใช้ได้แล้วค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องนิกกี้จะมาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำต้มไข่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไข่หน่อยค่ะให้เพื่อนดูไข่นี่ให้ให้ดูอย่างนี้นี่มีต้มไข่แล้วก็มีไก่นะให้เพื่อนๆดูไก่หน่อยค่ะ นี่ไก่เดี๋ยวเราจะมาหมักไก่กันก่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาก่อนนะคะน้องๆอ่ะนิกกี้เปิด เปิด ไม่ช่วย อ่ะแล้วก็เหยาะน้ำปลา จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะพอแล้วลูกพอแล้วลูกนี่ตักน้ำตาลใส่ นี่ตักแค่นี้พอ ชึบนี่ เราเอากระเทียมมา ใส่นี่เดี๋ยวแม่ปอกกระเทียมก่อน แม่จะให้น้องนิกกี้ตำกระเทียมเดี๋ยวแม่จะใส่ใส่กระเทียมให้น้องนิกกี้นะคะอ่าน้องนิกกี้ตำ ตำเลยตำตำตึ๊บ ตำนี้นะคะ อ่านิกกี้ตำ ตำโอ้ละเอียดแล้วละเอียดแล้วใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราเอาไปใส่ไก่กระเทียมใส่ในไก่ เอาตักตักนี่ดิตักกระเทียมออกไปนี่ นี่เออ ใส่ลงไป ไหว
เด็ก
กระเด็นเอาแม่ตักให้
เด็ก
อ่ะ เราจะหมักไก่ไว้ เราจะหมักไก่ไว้ก่อนนะคะ อ่ะ อ่ะคลุกคลุก
คุณเด็กครับ
คลุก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 อ่ะคลุกคลุกเลย อืม คลุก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 
ตัวที่เด็ก
เสร็จแล้วเราก็จะหมักไก่ทิ้งไว้ก่อนนะคะน้องๆ
คุณนี่กูไก่ นี่
เดี๋ยวเราจะตั้งเตาต้มไข่ต้มนะคะน้องๆเดี๋ยวแม่จะเสกไฟก่อนนะอ่ะนิกกี้ถอยนิกกี้ถอยแม่จะเสกไฟก่อน โอมเพียง ไฟมาแล้วนะคะน้องๆเห็นไหมไฟร้อนๆนะอย่าอย่าเข้าไปใกล้ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะเดี๋ยวแม่ใส่น้ำก่อนนะคะ เราจะต้มไข่ นี่อ่ะ
นี่
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นเตาเลย เดี๋ยวแม่ให้น้องนิกกี้หยิบไข่ใส่อ่ะเอาขึ้นเตาก่อนนี่เอาขึ้นเตาอะไรให้น้องนิกกี้หยิบไข่ใส่ อ่านิกกี้เอาไข่ใส่เลยอู้เบาๆสิลูก เออ เดี๋ยวเราต้มไข่ นี่ อ่ะ
เจ๊
เอารอก่อนยังไม่เสร็จ เอารอ เอารอให้น้ำเดือดก่อนนะคะน้องๆ โอม เพียง เสร็จแล้วนะคะน้องๆ เราต้มไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะไข่กันนะคะ แกะเลยครับ แกะเปลือกไข่ออก แกะเปลือกไข่ออกนี่ เออ แกะเปลือกมันออกสิลูกมันไปบี้อย่างนั้นได้ไง แกะเปลือกไข่ออก นี่แกะแบบนี้อะ อ่ะน้องนิกกี้เอานี้ไปใส่จานนู้นไว้ เดี๋ยวแม่แกะให้ โอเค งั้นเดี๋ยวแม่แกะให้นะ น้องนิกกี้แกะ แกะยังไม่เป็นนะครับ โอ้โห จะกินโชว์เลยเหรอ กินโชว์เพื่อนๆเลยเหรอ อ๋อ นี่ไข่แดง นี่น้องนิกกี้บีบ บีบเละหมดแล้วนะคะ นี่อ่ะ แม่แกะให้ แม่แกะไข่ให้เลย อร่อยไหมคะ
เอาถุงมา
<laughs>
ไม่ใช่ขวัญลูก
อืม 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 แม่ชิมแล้วอร่อยมากเลย อืม เสร็จแล้วนะคะ แกะไข่เสร็จแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะทอดไก่นะคะแม่จะเสกไฟก่อนนะ โอม เพียง ไฟมาแล้ว เดี๋ยวตั้งกระทะเลย ตั้งกระทะก่อน ตั้งกระทะ เดี๋ยวเราทอดไก่ อ่ะน้องนิกกี้หยิบไก่ใส่ หยิบไก่ใส่กระทะหน่อยค่ะ เออ เอาไข่ใส่กระทะเลย เดี๋ยวเราจะทอดไก่ เออ เอาใส่ให้หมดเลยครับ เออ
ดูจ้า
โอเค น้องๆ คะ เราใส่ไก่ลงในกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะทำการทอดนะคะ โอม เพียง นี่น้องๆ ไก่มาแล้วนะคะ ไก่สุกแล้ว เดี๋ยวแม่ให้ดู เดี๋ยวแม่ให้ดู แม่ให้ดูใกล้ๆ นี่ ไก่สุกแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ
นังกี้
น่ากิน เดี๋ยวเอาเราเรามาเอาใส่จานนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาไก่ใส่จานให้น้องนิกกี้นะ นี่ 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 โอ้โห มีไข่อยู่ตรงกลาง นี่มีแตงกวาให้น้องนิกกี้ด้วย น้องนิกกี้ชอบกินแตงกวานะคะ นี่ นี่นะคะ เสร็จแล้วข้าวไก่ทอดกับไข่ต้มของน้องนิกกี้ อ่า ไหนกินเลย โอ้กินแตงกวาก่อนเลย ชอบกินแตงกวาเหรอครับ เอาเป่าเป่าก่อนร้อนร้อนเป่าเป่า อ๋อ ไก่ทอดร้อนร้อนเลย เป่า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  โอ้ <laughs> โอเค โอเค โอ้โห อืม อืม แทะไก่ แทะไก่ อืม อืม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อืม <laughs> เอาวางเอาวางไว้ อ่ะ กัดสิลูกกัดเนื้อมันอ่ะ กัดเนื้อมันอ่ะเออกัดเนื้อมัน กัดเนื้อมัน อืม โอ้กินดีๆสิครับลูกไม่เอาไม่ทำอย่างนั้นหยิบขึ้นมากินดีๆหยิบขึ้นมากินน่ะดูที่จมูกเปื้อนแล้ว อ่ะตักตักข้าวกินโชว์เพื่อนๆหน่อย กินข้าวอ่ะดู อืมอืมโอเค โอเคเอากินไก่ อืมอืม กินเนื้อเนื้อมันสิลูกกัดเนื้อมันนะกัดเนื้อมันกัดข้างๆสิลูกกัดข้างๆ กัดข้างๆครับ เนี่ยเนี่ยกัดตรงนี้เนี่ยกัดตรงนี้ เออ อืมโอ้โหเอากินแตงกวาหน่อยกินแตงกวาหน่อย กินแตงกวาหน่อย สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆด้วยครับบ๊ายบาย Nicky กินข้าวก่อนนะครับโอเค <laughs>
NickyNan Channel.